เพื่อทำให้ ไอโฟน ของคุณเสียงดังขึ้น ให้ไปที่ Setting Music และหา Equalizer ซึ่งในเมนูจะถูกเรียกว่า EQ ตัวเลือก Late Night จะทำให้มือถือของคุณดังขึ้นกว่าปกติถึงประมาณ 20% หากคุณต้องเซ็นเอกสารจำนวนมาก เคล็ดลับนี้สามารถช่วยให้คุณเซ็นพวกมันโดยไม่ต้องปริ้นหรือสแกนได้ ให้ถ่าย screenshot เอกสาร จากนั้นแตะที่ screenshot เพื่อแก้ไข จากนั้นแตะปุ่ม plus ที่มุมล่างขวา เลือกปุ่ม Signature ที่แถบเครื่องมือ และเรียบร้อย เซ็นเอกสารด้วยนิ้ว และเซฟการเปลี่ยนแปลงโดยการกด Done ง่ายๆ แค่นี้แหละ หากจะอัดวิดีโอโดยไม่ถูกสังเกตเห็นให้ไปที่กล้องแล้วเริ่มอัดวิดีโอ จากนั้นกลับไปที่ Notification Center วิดีโอจะถูกอัดแต่จะไม่ถูกเห็นบนหน้าจอ ลับๆล่อๆซะจริงนะ คุณยังสามารถสร้างการสั่นที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้ติดต่อแต่ละคนได้ ไปที่ Setting จากนั้นเลือก Sound และเปิด Ringtone Setting iPhone มักตั้งค่าการสั่นเป็นค่าเริ่มต้น แต่คุณจะเห็นส่วนที่ปรับแต่งได้ หากเลื่อนหน้าจอลงมาอีกหน่อย แตะเลือกจังหวะที่คุณชอบแล้วเซฟไว้ซะ คุณจะตั้งค่าให้ผู้ติดต่อคนไหนก็ได้ แล้วมันจะเจ๋งกว่านี้ถ้าคุณทำให้คนจริงๆ สั่นได้ แต่มันน่าจะเป็นอัปเดตในอนาคตนะ หากปรับแต่งการสั่นยังไม่เพียงพอ และคุณยังพลาดสายของคุณป้าทิลดาอยู่ ก็ให้ปรับแต่งแฟลชดู ในการเปิดให้เป็นการแจ้งเตือนเพิ่มเติมสำหรับสายเข้า ไปที่ Natural Setting เลือก Accessibility Section และไปที่ Hearing เปิด Flash LED เพื่อแจ้งเตือน แล้วคุณจะไม่พลาดรับสายอีก เรารู้ว่าคุณต้องเปิดแถบเบราว์เซอร์เป็น 10 10 แถบแน่ หรืออาจจะเป็นร้อยเลย เพื่อปิดมันทั้งหมดในครั้งเดียว ให้กดค้างที่ปุ่ม Done ที่มุมล่างซ้าย แล้วเลือก Close All X Tabs ครั้งล่าสุดฉันปิดไป 242 แถบเลยล่ะ หากคุณเผลอกดปิดแถบทั้งหมด และต้องการกลับไปที่บางแถบที่เพิ่งปิดไป ให้กดปุ่ม plus ตรงกลางค้างไว้ มันจะเปิดรายการของแถบที่เพิ่งปิดไปทั้งหมด แล้วคุณก็แค่เลื่อนหาแถบที่คุณต้องการซะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการเลือกมากกว่าหนึ่งไอคอน ให้แตะไอคอนสักอันแล้วกดค้างไว้ แล้วใช้อีกนิ้วหนึ่งเพิ่มไอคอนตามที่คุณต้องการ แต่มันจะไม่ได้ผลกับ iPhone 6 หรือรุ่นที่เก่ากว่านั้น iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดมีคุณสมบัติที่แสนสะดวก ซึ่งช่วยให้คุณเปลี่ยนจากแอปหนึ่งไปเป็นอีกแอปได้ง่ายๆ ให้คุณดูที่เส้นตรงด้านล่างของจอ เลื่อนไปทางซ้ายหรือขวาและหาแอปที่คุณต้องการ ไม่ต้องดับเบิลคลิกและไปที่ Notification Center แล้ว นาฬิกาจับเวลาของ iPhone มีประโยชน์มากกว่าที่เห็น หากคุณชอบเผลอหลับพร้อมกับเพลงโปรดหรือวิดีโอใน YouTube เหมือนที่ฉันเป็น ให้ไปที่นาฬิกา แตะที่ตัวจับเวลาและเลือกส่วน When the time ends เลื่อนลงมาจนเห็นปุ่ม Stop Playing ฟีเจอร์นี้จะปิดแอปมีเดียอย่างเช่นเพลง หน้าต่างที่มีเสียงเพลง วิดีโอ หรือแม้กระทั่งแอป YouTube มันจะมีประโยชน์มากถ้าคุณเคยตื่นมาตอนตี 3พร้อมกับวิดีโอที่สุ่มเล่นเองอัตโนมัติ เราต่างก็คุ้นเคยกับ Messenger แต่ iMessage ก็สนุกนะ ให้กดที่ปุ่มส่งเพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์ว้าวต่างๆให้กับข้อความของคุณ และส่วนของลูกโป่งคำพูดมี 4 คุณสมบัติด้วยกัน Invisible Ink ที่ทำให้ไม่เห็นข้อความนอกจากจะปัดมันด้วยนิ้ว เลื่อนนิ้วจากขวาไปซ้ายและสลับไปมาเพื่อล้างมัน สำหรับ Gentle Effect ตัวอักษรจะดูเล็กมากในตอนแรก และมันก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้น Effect Loud ก็ตรงกันข้ามเลย มันจะทำให้ข้อความที่เด้งขึ้นมาในตอนแรกดูใหญ่ แต่ขนาดก็จะกลับไปเป็นปกติในไม่กี่วินาทีต่อมา Effect Slam ก็ตรงกับชื่อของมันเลย ข้อความจะกระแทกขึ้นมาที่หน้าจอไงล่ะ ปุ่มเอฟเฟกต์หน้าจอก็สนุกเหมือนกันนะ อย่างเช่น Echo ที่ทำให้หน้าจอของเพื่อนคุณเต็มไปด้วยข้อความสะท้อน หากเลื่อนไปทางขวาก็จะมีอย่างอื่นอีก เช่น Spotlight บอลลูน ลูกปลา ความรัก เลเซอร์ พลุ ดาวตก รวมถึงการเฉลิมฉลอง มันมีเอฟเฟกต์ให้เลือกมากมาย มันจะต้องมีสักอันที่คุณจะต้องเลือกส่งแล้วนะ กดปุ่มเว้นวรรคในโน้ตค้างไว้ วิธีนี้จะทำให้คุณเลื่อนข้ามคีย์บอร์ดไปยังส่วนใดของข้อความที่ต้องการก็ได้ หากคุณชอบพิมพ์ด้วยมือเดียว ถึงเวลาตั้งค่าคีย์บอร์ดให้เหมาะสมแล้ว ขณะที่กำลังพิมพ์ให้กดปุ่ม globe ค้างไว้ คุณอาจไม่เคยสังเกตเห็นคีย์บอร์ด 3 อันนี้มาก่อน แต่จริงๆแล้วอันที่อยู่ด้านซ้าย เอาไว้ใช้ตอนที่คุณพิมพ์และถือโทรศัพท์ด้วยมือซ้ายข้างเดียว ส่วนอันตรงกลางไว้สำหรับถือ2มือ และอันที่อยู่ด้านขวาไว้สำหรับพิมพ์และถือโทรศัพท์ด้วยมือขวา หากคุณชอบเขียนจดหมายโรแมนติกยืดยาวในโน้ตแต่ไม่อยากให้ใครมาอ่านมัน ยกเว้นคนที่คุณอยากให้อ่าน ก็ตั้งรหัสโน้ตของคุณซะ ซึ่งทำได้2วิธีขึ้นอยู่กับรุ่น iPhone ของคุณ สำหรับ iPhone 6 ให้เลื่อนจากขวาไปซ้าย แล้วคุณจะเห็นไอคอน 3 อันได้แก่ ล็อก แฟ้ม และถังขยะ ให้ใช้ถังขยะถ้าจดหมายรักนั้นยอดแย่ ส่วนล็อกก็เอาไว้ใช้ป้องกันคนแอบดู จัดการตั้งรหัสซะ แต่ต้องมั่นใจว่าคุณจำได้ เพราะไม่งั้นคุณจะลบมันไม่ได้ หากยังไม่ได้ผลให้แตะและกดโน้ตค้างไว้ คุณจะเห็นแถบรหัสใน drop menu แล้วก็ตั้งรหัสซะ ต่อจากนี้จะไม่มีใครรู้เกี่ยวกับจดหมายสุดโรแมนติก ที่คุณตั้งใจเขียนเมื่อคืนเพื่อส่งให้คนที่คุณแอบชอบแล้ว iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดรองรับคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทำให้คุณสามารถถ่าย screenshot ของหน้าเบราว์เซอร์ทั้งหมดใน 1 ไฟล์ได้เลย เพียงแค่กดที่ปุ่ม Volume Up พร้อมกับปุ่ม Power หากคุณอยากค้นหาการผสมคำที่ไม่ซ้ำกันขณะอ่านบทความออนไลน์ ให้ไปที่แถบค้นหาและพิมพ์คำที่คุณต้องการ คุณจะเห็น 3 ส่วนได้แก่ Google Search ซึ่งไม่ต้องกด Bookmark และ History นี่ก็ไม่ต้องกด และ On this page ให้กดอันนี้แหละ คำที่คุณต้องการจะถูกไฮไลท์เป็นสีเหลือง และมันยังมีแถบนำทางพิเศษด้านล่างพร้อมลูกศรเพื่อให้หา keyword ได้เร็วขึ้นด้วย อย่าลืม refresh หน่วยความจำปฏิบัติการของ iPhone อยู่เสมอ มันช่วยให้คุณทำงานได้ดีและเร็วขึ้นได้ วิธีทำก็คือไปที่ Setting General Accessibility Assistive Touch และเปิดมัน แล้วให้กดบวก จากนั้นลบ และกดปุ่ม Power คุณจะเห็นแถบ Power Off ให้กดที่ Assistive Touch และกดปุ่ม Home ค้างไว้ และหน่วยความจำปฏิบัติการก็ถูก refresh แล้ว ถ้าคุณเห็นแจ้งเตือนให้ใส่รหัสหลังจากทำเสร็จ แสดงว่าคุณทำถูกแล้ว Assistive Touch ยังช่วยให้คุณตั้งค่าฟังก์ชันใหม่ให้กับการแตะแบบปกติได้ โดยการไปที่ Setting General Accessibility ในส่วนของ Assistive Touch คุณจะสามารถปรับเปลี่ยนคำสั่งในเมนูปรับแต่งการกระทำได้ ฉันเลือกถ่ายสกรีนช็อตด้วยการแตะ2ครั้งที่วงกลมเมนู Accessibility เพราะกดปุ่ม Home กับปุ่ม Power พร้อมกันมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ฟอนต์ของ iPhone มีขนาดต่างกันไป การทำให้มันใหญ่หรือเล็กลงให้ไปที่ Display and Brightness ในส่วนตั้งค่า แตะที่ขนาดข้อความแล้วก็ปรับตามที่คุณต้องการ iPhone อาจจะไม่ได้มีแบตเตอรี่ที่อึดที่สุด แต่มันเอาชนะในเรื่องคุณภาพของรูปถ่ายได้ ให้เปิดเส้นกริดในตั้งค่ากล้อง โดยไปที่ General แล้วเลือกกล้องเพื่อเปิดเส้นกริด มันจะช่วยเรื่องการจัดองค์ประกอบให้ดีขึ้น แล้วอีกอย่างคนที่ใช้ iPhone ไม่ต้องใช้แอปแยกต่างหากเพื่ออ่าน QR เพราะว่า iPhone มีความสามารถนี้ในตัวอยู่แล้ว ให้เปิดกล้องแล้วจ่อไปที่โค้ด คุณจะเห็นหน้าต่างเด้งขึ้นมาที่ด้านบนของจอ แตะที่หน้าต่างแล้วไปยังเบราว์เซอร์จากลิงก์ที่มากับ QR code ถ้าไม่ได้ผลก็ให้เปิดฟังก์ชัน Scan QR Code ในตั้งค่ากล้อง คุณสามารถตั้งค่าเพลงที่คุณชอบให้เป็นเสียงนาฬิกาปลุกได้ด้วย ไปที่นาฬิกาปลุกแล้วกดเลือก Edit ที่มุมบนขวา แตะที่นาฬิกาปลุกที่คุณต้องการเปลี่ยนเสียงเพลง ในส่วนของ Sound ให้เลือก Pick a Song และเลือกเพลงเพื่อให้เข้าไปอยู่ใน Library แต่ขอเตือนก่อนนะ เพลงสุดโปรดที่คุณเอามาตั้งเป็นเสียงปลุก อาจจะกลายเป็นเพลงที่คุณเกลียดที่สุดหลังจากผ่านไปไม่กี่วันก็ได้ หนึ่งในปัญหาที่ผู้ใช้ iPhone เกลียดที่สุดก็คือ เวลาที่หน่วยความจำเต็ม แม้จะลบรูปแล้วแต่พื้นที่ก็ยังไม่เหลืออยู่ดี ฉะนั้นให้ไปที่ Setting iPhone Storage เพื่อให้มั่นใจว่ารูปที่เพิ่งลบไปได้ถูกลบไปแล้วจริงๆ ถ้าไม่เป็นแบบนั้นให้ลบพวกมันในส่วนของ Storage ซะ ให้จำไว้ว่าข้อความของคุณอาจเป็นไฟล์ขนาดใหญ่ได้เช่นกัน ดังนั้นคุณสามารถกำหนดระยะเวลาจัดเก็บได้ ในประวัติข้อความให้แตะที่ปุ่ม Keep Messages ซึ่งระบบจะตั้งค่าเริ่มต้นไว้เป็น Forever แต่คุณสามารถตั้งเป็น 1 ปีหรือแค่ 30 วันก็ยังได้ ขอให้สนุกนะ